ขณะนี้เราได้มาอยู่ในที่พิพิธภัณฑ์ของพุทธศาสนาองค์กรฝอกวงซัน ซึ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้ว ขณะนี้ครบรอบปี วันนี้นัดคนไว้ประมาณหลายพันคนเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมฉลอง ครบรอบ 1 ปี บริเวณนี้มีเจดีย์อยู่ 8 เจดีย์เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของมรรคมีองค์ 8 วันนี้เป็นวันที่ 30 ธันวาคม 2555 เรามาฉลองครบรอบปี ของพิพิธภัณฑ์ ฝอกวงซัน แล้วก็มากับคณะของวัดวัดหนึ่งในไทเป มาร่วมกิจกรรมนี้ ลงทุนก็คงจะเป็นหมื่นหมื่นล้านเพราะว่าเฉพาะแค่ที่นี้ก็แพงมหาศาลอยู่แล้วนะ แต่นี่ก็เป็นเงินที่มาจากการรับบริจาคแล้วก็ชื่อเสียงของฝอกวงซันซึ่งสร้างมา 40-50 ปีแล้ว นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ดึงคนให้เข้าวัด แล้วก็เน้นเรื่องศิลปะเน้นการศึกษา จุดใหญ่ๆก็คือการอ่อนน้อมบริการรับใช้เนี่ยเป็นเสน่ห์ที่ใครๆก็ไม่อาจจะปฏิเสธนะ ภิกษุณีที่เนี่ยเป็นล้วนแล้วแต่เป็นภิกษุณีที่ถูกฝึกอบรมให้มีบุคลิกภาพที่ อ่อนน้อมถ่อมตนบริการรับใช้พูดเพราะ ที่เราเรียกว่าเป็นพุทธเชิงแม่ นะไม่ได้ทำตัวยิ่งใหญ่ แค่เพียง รอรับ อะไรทั้งสิ้นนะ แต่จะทำตัวเรียบง่ายสุภาพอ่อนน้อมบริการรับใช้ พูดเพราะ ตลอดเวลา เป็นวิญญาณที่โดดเด่นมาก วันนี้ก็จะมีกิจกรรม ร่วมกันก็เป็น เทคนิคที่ดึงคนเข้าร่วมอย่างสุภาพนะแต่แน่นอนเมื่อมาแล้วก็ต้องมากินมังสวิรัติ มาฟังธรรมะเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้ก็มีคน บรรยาย
我们是哪一个寺院？可以，我们贵宝寺哪一个？
แล้วก็ ที่ตรงด้านหน้าเมื่อกี้นี้เขาก็บอกว่ามีร้านเซเว่นอีเลฟเว่นหนึ่งเดียวในโลกที่ทุกอย่างเป็นมังสวิรัติ มีเท่าที่เราเห็นก็มีร้านสตาร์บัคที่เป็นมังสวิรัติด้วย
特别介绍这个七界跟八道，它是属于一个课堂简报室。那大家是不是看到建这个塔是不是很完整？原本它的这个设计呢是没有这个塔
คราวนี้เรามาฟังดูการอธิบาย
只有一次的一个塔身，为什么？可是是不是希望说，我们走过去不是就只有经过看一看而已，就大师希望说我们可以走进去坐下来休息，喝个茶哦，休息一下。所以呢，有设计这个塔基的一部分，让大家都可以进去坐一下看一下的一个部分。所以这个七界跟八道一来，就让大家我们可以来到这边，没有解说怎么办？哦，里面有一个简报室，让大家对这个10分钟的一个简介，让大家可以比较了解认识的一个部分。
ก็มีหมวดธรรมง่ายๆหมวดธรรม
那其实每一个塔都不一样，像我们看到这边叫做五合塔，这个五合代表了什么？
สัมมาริยมรรคมีองค์ 8 แล้วก็
大声一点哈，那这样有没有听到？有哈，好。那这个五合呢，很特别，
แต่ละตึกก็จะมีหมวดธรรมของเขานะ
从我自身开始，自心和悦，到人我和敬，家庭和顺，社会和谐，到世界和平。那其中又以什么？家庭最为重要，因为我们说我们佛教，不是说你出家以后就对父母就不孝，我们就不管这个世俗了，对不对？那当然还是佛教还是讲亲情的，所以呢，其中又以这个家庭和顺最为重要。所以那个五合塔，它是一个喜庆之家
เลี้ยวตู้ถะ แล้วก็บอกว่าพุทธศาสนาเนี่ยไม่เน้นเรื่องการ
哦，举凡各个年龄层的一个是人生的一个历练，从小朋友出生
ตัดความสัมพันธ์กับครอบครัวนะ
哦，到这个成年，到结婚哦，到这个到老都有这个一系列的一个活动，像小朋友生日哦，满周岁有御礼之礼哦，甚至新人结婚有火化婚礼、
ยังมี ตึกที่เน้นเรื่องความสัมพันธ์ทางครอบครัว แม้ว่าจะแต่งงานก็ยังมาจัดกิจกรรมที่นี่ได้นะ
菩提眷属，或是哦父母亲生日有办这个寿诞
เน้นความกตัญญูความอบอุ่น
等等全家福的这个仪式哦，都在这个五合塔见证这个人生的一个历史的一个传承。就像我们说，
วันนี้คนมามากจริงๆนะ น่าจะเป็นหมื่น
一般都说只有为什么就只有我们一般都看天主教或是基督教，他们有
แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มก็จะต้องมีป้ายนำมาหนึ่งป้าย
是哦，我们这里有吗？当然我们这里也有啊。所以呢，这里里面有一个礼堂，有一个殿堂，有一个佛前，所以我们
แล้วก็แน่นอนว่าเข้าฟรีนะ
回程的时候，对，回程的时候，我们也可以进去顺路看一下那个殿堂中间有一尊大
ทุกอย่างมาจากการบริจาคการบริการรับใช้แต่พนักงานเนี่ยก็แน่นอนว่ามีบางส่วนที่มีเงินเดือน
那个殿堂，所以我们进去的时候好好观看。像最近有一个活动哦，在我们的元月的1月1号，就是明天，那这个佛陀纪念馆有100位的新人跟菩提眷属会在这边哦做那个见证，然后我们大家也可以来观礼，沾沾喜气哦，呵呵，非常的好。对呀，我们说有没有机会明天也来哈？哦，200对哦，新去年呢？对啊，我们去年也是在元月的1月1号，真的哈。那今年就感觉不一样啊，对啊，我说哦，好可惜，如果有空啊，亲朋好友就可以来一同来办理。然后对面的这个塔哦，叫做六度塔，它展示这个星云大师一笔字的墨宝展。哦，这个是星云大师一笔字墨宝展的一个地方。那为什么会称为一笔？